นับจากเริ่มโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน การก่อสร้างงานโยธา ระยะทาง สองร้อยห้าสิบจุดเจ็ดเจ็ด กิโลเมตร แล้วเสร็จ หนึ่ง สัญญา อยู่ระหว่างการก่อสร้าง สิบ สัญญา และมีอีก สาม สัญญาที่ยังไม่ลงนาม สำหรับสถานะปัจจุบัน นอกจากการก่อสร้างงานโยธาแล้ว ปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างดำเนินงานในประเด็นต่างๆ ได้แก่ งานเวนคืนที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีสัญญาที่ได้รับผลกระทบจำนวน สิบเอ็ด สัญญา จากทั้งหมด สิบสี่ สัญญา ล่าสุด ราชกิจจานุเบกษา ได้ประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืน เพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการ ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป มีกำหนดระยะเวลา สี่ ปี สาระสำคัญคือให้เจ้าหน้าที่เริ่มต้นเข้าสำรวจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ ที่อยู่ภายในแนวเขตที่ดินที่จะเวนคืนให้การรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าหน้าที่ในการเวนคืน และให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม รักษาการตามพระราชกฤษฎีกา การขอพื้นที่จากส่วนราชการ เช่น กรมป่าไม้ กรมชลประทาน และกรมธนารักษ์ สถานะปัจจุบันอยู่ระหว่างการพิจารณาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเร่งรัดการดำเนินการขอใช้พื้นที่ โดยมีสัญญาที่ได้รับผลกระทบรวมจำนวน เจ็ด สัญญา สถานีอยุธยาที่คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาคุ้มครองมรดกโลกให้พิจารณาย้ายสถานี สถานะปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างที่ปรึกษาศึกษาผลกระทบต่อมรดกโลกทางวัฒนธรรมหรือ เอช ไอ เอ แล้ว โดยเริ่มงานเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลาดำเนินการ หก เดือน กำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงสร้างร่วมกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ขณะนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างโครงสร้างร่วมในส่วนของโครงการรถไฟความเร็วสูง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมาด้วยนั้น อยู่ระหว่างการออกแบบรายละเอียด ขณะเดียวกันการรถไฟแห่งประเทศไทย และเอกชนคู่สัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขสัญญา ในส่วนของการก่อสร้างโครงสร้างร่วมควบคู่กันไปด้วย โดยคาดว่าจะออกแบบแล้วเสร็จ และเริ่มก่อสร้างได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในส่วนของสัญญางานระบบที่ได้ลงนามไปแล้ว ที่ผ่านมาต้องหยุดชะงักเนื่องจากสถานการณ์โควิด โดยสัญญางานระบบประกอบด้วย งานออกแบบระบบทั้งหมดและขบวนรถไฟ งานก่อสร้างและติดตั้ง ซึ่งจะเริ่มหลังจากงานออกแบบแล้วเสร็จ และงานโยธา มีความคืบหน้าสามารถส่งมอบพื้นที่ให้เข้าวางราง และติดตั้งระบบไฟฟ้า อาณัติสัญญาณ ระบบสื่อสาร รวมถึงการผลิตขบวนรถไฟ งานฝึกอบรมบุคลากรและงานถ่ายทอดเทคโนโลยี ล่าสุด ทางสาธารณรัฐประชาชนจีน ได้ส่งแบบและเอกสารต่างๆ มาให้การรถไฟแห่งประเทศไทยพิจารณา โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยและคู่สัญญา อยู่ระหว่างตรวจสอบและแก้ไขในรายละเอียดต่างๆ คาดว่าจะเดินหน้างานระบบได้ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้จะมีปัญหาอุปสรรคระหว่างดำเนินงานโครงการ การรถไฟแห่งประเทศไทย โดยนายนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย จะยังคงมุ่งมั่น ตั้งใจ และเร่งพัฒนาโครงการเพื่อให้แล้วเสร็จ พร้อมเปิดให้บริการตามกำหนดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้ประเทศไทย เติบโตเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมและโลจิสติกส์ของภูมิภาคอาเซียนต่อไป